สุดยอดจริงๆนะครับผมนะฮะ ผ่านไปครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการของเรานะครับเรียนเชิญครูเคสิทธิพัฒน์ทรัพย์อเนกครับ
ว้าว คือเอาตรงป่ะ นิ้นแบบนั่งดูไปแล้วก็แบบมีน้ำตาซึมบ้างเรื่อยๆเรื่อยๆคือมัน มันคือมันมันมันมีความสุขที่เห็นทุกคน สนุกแล้วมีความสุขอยู่บนเวทีอะ แบบทุกคนเลยอะ คือเหมือนทุกคนไม่ได้มาแข่งอะทุกคนแค่ขึ้นมาเล่นอะ แล้วมันแล้วมันดีมากๆมันดีมากๆคือพี่ไม่อยากให้บนเวทีนี้เป็นการแข่งขัน competition อะต่อให้มันบอกว่าเป็น cover dance contest ก็ตามแต่ว่า อยากให้ ให้เราส่งความสุขให้กับคนดูเพราะฉะนั้นคนคนที่เต้นก็ต้องมีความสุขก่อนแล้วทุกคุณทำมันได้ดีมากๆไม่ว่าคุณจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามพี่ไม่พูดถึง character ใดเลยเพราะว่าพี่รู้สึกว่าวันนี้เด็กๆทำ part ของ cover dance ก็ดี part ของที่เป็น special ต่างๆก็ดีตอนเป็น NewJeans แบบมันเห็น NewJeans ออกมาจากข้างในเนี่ยพอเลิกเป็นปุ๊บอ้าวคนไหนเป็น NewJeans ดูไม่รู้แล้วแต่พอเต้นเมื่อกี้คือแบบ oh my god ทำได้ยังไงอ่ะเอา insight เข้ามาได้ยังไงอ่ะ มันเหมือนเลยอ่ะมันเหมือนมากๆเลยอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ทึ่งมากเลยนะเพราะแบบเราเรายังไม่เจอวง cover NewJeans ที่สามารถดึง character ของ NewJeans ออกมาได้จริงเพราะมันยากมากๆเลยนะครับแล้วก็ชอบที่ตอนแรกหลอกมาเป็น NewJeans ก่อนแล้วมาเต้น เอ็กซ์ จี ให้ดูเลยนะแล้วก็เรื่อง prop ต่างๆโอเคมันสวยมากๆเลยเอามาเติมให้บรรยากาศมันดีขึ้นแล้วก็ ฉลาดมากๆที่ไม่เอาคนเข้าไปข้างในและให้อยู่ข้างนอกแล้วสนุกกับเพื่อนในโชว์ เยี่ยม เยี่ยมวันนี้เยี่ยม เรื่องเต้นต่างๆสไตล์ไม่ว่ากันอาจจะทำได้ยังไม่สุดกับสไตล์ที่เลือกมาแต่สำหรับคุณอายุเท่านี้เท่าอายุประมาณนี้ตัวเท่านี้คุณเต้นขนาดนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคุณเคครับผมนะฮะท่านต่อไปเรียนเชิญคุณต้นนะครับสุรยุทธ์วิไลลักษณ์ครับ ซี อี โอ บริษัท เอส จี จี Entertainment จำกัดครับ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน เมื่อกี้นี้โอเคน่าจะพูดไปเกือบหมดแล้ว ว่าน่ารักยังไงนะครับเมื่อกี้นี้น่าจะเป็น เอ็กซ์ จี หรือว่า New G สี่สิบแปด ใช่ไหมก็คือเอามาเขาเรียกว่าอะไรนะมา X กันนะแล้วก็ cover ด้วยส่วนในเรื่องของการเต้นนะครับก็ไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวเอาแรงจากไหนครับทุกคนเนี่ยเต้นได้ดีมากนะครับจิ๋วแต่แจ๋วมากน่ารักมากทุกคนเลยนะครับชื่นชมแล้วก็ชอบมากๆนะครับกรรมการไม่รู้ว่าเทคะแนนให้ไหมหรือเปล่าแต่ว่าเทใจให้แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณนะครับผมนะฮะขอบคุณต้น แล้วเราต่อไปนะครับขอเสียงดังๆนะครับผมนะฮะให้กับน้อง U-Girl Junior ครับ มาถึงวงต่อไปของเรากันบ้างนะครับเนื่องจากวันนี้เรามี